เออ ยี่มือนะ
นั่นนะครับเจ้าของรถนั่งรอเลยครับ นั่งเฝ้าเลยเจ้าของรถครับเด็กน้อย นี่นะครับกำลังแกะรถอยู่นะครับ
จักรยานหรอก
อ๋อรถจักรยานนะครับ อ๋อเปิดเลยเปิดเลยตอนนี้ ได้อะไรมาบ้าง
นี่นะ นี่อะไรอ่ะ อู้
อ่าไว้ดึงออกมาแล้วไว้หน่อยอ๋อต้องมาประกอบเองนะครับรถ มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวไว้ดึงไอ้ไว้ดึงลงไอ้ไว้ดึงลง ลองมาดูทีละอย่างนะครับล้อนะครับโอ้โหสีสันมากเลยครับล้อรถ
เดี๋ยวยี่สิบ
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูก
จักรยานนี่
ลองดึงจากล้อล้างไว้บ้าง
คะ
อ่าต้องขึ้นมาตั้งชุดอ่าลงเรายึดลงเรายึดลงเรายึดระวังยึดลูก
โอ้ เอลซ่า
เรามาดูอุปกรณ์นะครับว่ามีอุปกรณ์ครบไหม
อบิชิ
นี่ก็ให้เรามาประกอบเองก็รู้หรือเปล่าว่าเรามีประแจหรือเปล่า เฮ้อ มันแล้วข้างใน หมดแล้วนะครับของข้างใน นี่ล้อครับนี่ล้อล้อหน้าครับ
ป้าใจเรา
ล้อหน้า เป็นยางมันเป็นยางมันเป็นอะไรนี่ มันเป็นเหมือนไอ้นั่นฟองน้ำอะไรบางนี่
รอรอรอโฟมรอโฟม
โฟมอยู่เนาะ ถึงเวลาเปลี่ยนนะ
รอโฟมมันไม่รัวเลย
แล้วมันโหมาเนาะ
มันเปลี่ยนได้เนาะถ้าเป็นรอโฟมก็จะเปลี่ยนเป็นรอลูกก็ได้เนาะก็เปลี่ยนทั้งรอเลย ไอ้นั่นมันยังอยู่ไม่ ไอ้ลงมันไอ้เปลี่ยนอะไรอ่ะ
ตอนนี้มันออกไม่ได้อ่ะ
ค่ะเดี๋ยวปากยายหรอก
เราไปแก้ตัดอ้ายมันออกมา
ตะกร้าแฮนด์มังโคนมังเอ็ไม่ได้มังโคนก่อนบางใบได้หรอนะ นั่นมังโคนนะ นั่นมังโคนเหรอนี่
นี่นี่
เดี๋ยวลุงอย่าเล่นลุงอย่าเล่นลุงอย่าเล่นนอดเดี๋ยวหาไม่พบเดี๋ยวนอดไม่ดูไปไหน
ขอโทษนะน้องระวังค่ะ สีชมพูดำๆที่น้องโคเลยไหมคะ
นี่จะ
ไม่ใช่กดรับทางเลยเนาะมันจะได้โอ้ยาก
จะไปจะเปลี่ยน
กดรับที่เดียวกดต่อได้เลย น้องก็ได้ที่นั่นแหละที่ที่ต้องกดไปตัดต่อ
ว่า
มานี่ท้ายไม่จะท้ายคือท้ายไม่ก็เร็วกว่าของเขาไม่ครบหรอกแต่แต่ว่าท้ายวิดีโอของเขาต่างห้างเดียว แฮนมีของขอบตามนี้นะครับเดี๋ยวลองเลยได้ค่าได้นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองประกอบอะไรก่อนแต่ว่าเลือกค่าเลือกได้เดี๋ยวผมคอยบอกนะครับนี่ตอนนี้ขอลองประกอบก่อน แอนเสร็จแล้วนะครับรถน้องฟาเรีย ที่ลงมาประกอบเมื่อกี้นี่นะครับ <laughs> มาจากโรงงานประกอบถูกประกอบผิดไม่รู้แต่ก็ <laughs> มั่วไปครับ นี่ครับ รถจักรยานน้องนุชฟาเรียเสร็จแล้วนะครับ นี่ให้ดูกันจ่าๆนะโอ้โหมันมังคุลล้อนี่ซิ่งมากเลยนะครับ เนี่ยแต่งไปก็ไม่รู้หรอกครับว่าโอ้แค่ไหน เดี๋ยวเราให้น้องฟาเรียมารีวิวกันนะครับโอเค